สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแวมนะคะ ในมุมมองดัชนีวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาแล้วนะคะ เรามาอัปเดตนะคะ มุมมองของตัวดัชนีทั้งตัว ดี อี สี่สิบ แล้วก็ ยู เอส หนึ่งร้อย กันนะคะ เริ่มที่ Time Frame Day ก่อนนะ อันนี้ที่ ดี อี นะคะ ดี อี สี่สิบ เนี่ย Time Frame Day เมื่อวานนี้ปิดเป็นแท่งสีเขียวใหญ่ยาวเนื้อแน่นเลยนะคะ ก็คือแท่งนี้นั่นเอง ซึ่งหลังจากที่เขาเนี่ยพักตัวมาอยู่ สองสาม วันนะคะ ก็คือเฉลยแล้วว่าตรงนี้มีแรงซื้อขึ้นมานะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเด้งมาจากไหนนะคะ ตรงนี้ที่จุดที่เขามีแรงซื้อเนี่ยมาจาก demand กลุ่มนี้นะคะของ Time Frame Day ด้วย แล้วก็ถ้าเราถอยไปดูที่ Time Frame ใหญ่นะ ก็คือ Time Frame Week นะคะ ตรงนี้เป็นแนวรับของ Week ด้วยนะคะ นี่สวยมาก ตรงนี้สวยมากเลย แล้วก็ราคาเนี่ยปรับตัวพุ่งขึ้นไปเยอะมากๆเลยนะคะ มาดูเทรนด์กันบ้าง ใน Time Frame Day เนี่ยต้องบอกว่าเทรนด์ยังคงเป็นขาลงนะคะ เนื่องจากว่าเนี่ยเขาลงมาเยอะมากๆนะคะ ถ้าเกิดเราดู เอ่อสองสวิงล่าสุดนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าเนี่ยเขายังเป็นขาลงอยู่นะ ก็มีโอกาสสองแบบนะคะ ก็คือขึ้นนะคะ เพื่ออาจจะไป test แถวนี้แล้วก็ลงต่อได้นะคะ หรือถ้าเกิดแรงซื้อเยอะจริงๆนะคะ ตรงนี้จะชนะแล้วก็มีโอกาสที่จะย่อแล้วขึ้นต่อแบบนี้ได้นะคะ อันนี้ก็คือภาพของ Time Frame Day ทีนี้เรามาดู Supply กันบ้างนะคะ Supply ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็น Supply ของ Time Frame Day ที่เราได้เห็นได้ชัดเจนที่สุดนะคะ อยู่ข้างบนนี้เลย กับอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่ราคาเนี่ยมีโอกาสขึ้นมาก็คือจะเป็นแนวต้านตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรงด้วยนะคะ ทุกคนดูเขามาเด้ง หนึ่ง สอง สาม เกิน สาม รอบนะคะ หลายรอบมากๆ ตรงนี้บ่งบอกว่าเป็นแนวต้านที่มีความแข็งแรงนะคะ ก็มีโอกาสที่ราคานะคะจะขึ้นมาแล้วมีมีการมาย่อตรงนี้ได้เนาะ นี่คือภาพของ Day มาดูที่ สี่ ชั่วโมงกันบ้างนะคะ สี่ ชั่วโมงตอนนี้ก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยเริ่มปรับตัวนะคะ เริ่มทำโครงสร้างของขาขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะคะ สิ่งที่ทำให้เขามาติดอยู่นะคะ ก็จะมีกรอบนี้จะเป็น supply ของ สี่ ชั่วโมงนะคะ ตรงนี้ที่เราให้เป็น supply เพราะว่าเราเห็น gap ตรงนี้ไหมคะ ก็คือจริงๆตรงเนี้ยช่องว่างตรงนี้เกิดจากแรงขายนะคะ เขาเปิด gap ขึ้นมา ตรงนี้ก็คือเป็นลักษณะการพักตัวแบบ drop base แล้วก็ drop นั่นเองนะคะ ทำให้ตรงเนี้ยมีเอ่อมีโซนนะคะ แล้วก็แต่โซนนี้อาจจะไม่ได้แข็งแรงมากนะคะ เนื่องจากว่าเนี่ยมาถูก test ใกล้ๆไปแล้วหนึ่งรอบย่อแล้วขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มีโอกาสมากเลยที่โซนนี้จะทะลุได้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะ buy ให้ได้แบบสบายใจจริงๆนะ แล้วก็เอ่อสี่ชั่วโมงปรับตัวเป็นขาขึ้นแบบชัดเจน เขาควรจะชนะ supply นี้ให้ได้นะคะ บอกเลยว่าถ้าชนะได้เนี่ยเราย่อ buy กันสวยๆเลยเนาะ แล้วก็มี supply อีกหนึ่งจุดรออยู่ข้างบนนะคะ ในกรอบนี้ แถวๆบริเวณหนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ห้า นะคะแถวๆนี้ ตรงนี้น่าสนใจนะคะ มีโอกาสมาย่อได้เช่นเดียวกันเนาะโอเค อันนี้ก็คือภาพของ สี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับ demand เนี่ย สี่ ชั่วโมงนี่อาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรที่มันชัดเจนเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเกิดราคาทำลายได้เนี่ย เดี๋ยวเราจะได้โซนใหม่เนาะ มาดู หนึ่ง ชั่วโมงกันบ้างนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยก็เป็นเทรนขาขึ้นมาเช่นเดียวกันเลย แล้วก็ล่าสุดนะคะ ราคาเนี่ยเขาอ่ะมีการแอบมาทะลุชนะตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็เป็นโซนขึ้นมานะ แล้วก็มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อมากๆนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราจะเทรดตรงนี้นะคะ ถ้าอยากจะให้ราคาแบบสวยๆเลยนะ คล้ายๆของของ สี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ให้ราคาเนี่ยชนะทะลุตรงนี้ไปก่อนแล้วเราจะรอย่อ buy กันนะคะ ซึ่งตอนนี้ราคากำลังพักตัวด้วยเดียนะ และอยากให้เห็นเป็นภาพประมาณนี้นะคะ คือเป็นแท่งเขียวใหญ่ยาวเนื้อแน่นเนี่ยสร้างโซนไว้นะคะ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้เนาะ เราก็จะทำการย่อ buy นะคะ แบบนี้ อันนี้ก็คือภาพของ ดี อี รอให้เขานะคะเกิด pattern แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดเขาไม่เกิดนะคะ ตรงนี้อยู่ใน supply เราสามารถ sell ได้เช่นเดียวกัน แต่อย่างที่เราไล่กันมาเนาะ ไล่เรียงกันมาว่า time frame ใหญ่เนี่ยเป็นขาขึ้นนะคะ หมายถึงว่า สี่ ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงเริ่มเป็นขาขึ้นแล้ว แล้ว day เนี่ยก็เป็น demand ที่ดันขึ้นมาด้วย ทำให้ตรงนี้ถ้าเกิดเราจะ sell จริงๆนะคะ เราจะต้องรอการ confirm ก็คือเป็นภาพของ คิว เอ็ม นั่นเองนะคะ ตรงนี้เป็น supply ของ สี่ ชั่วโมงเนาะ ถ้าเกิดเราจะรอ คิว เอ็ม เราสามารถรอได้ตั้งแต่ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที สิบห้า นาทีรอได้นะคะ ไม่ควรเล็กกว่านั้น แต่ถ้าใครจะเทรดเล็กกว่านี้ก็ต้องเอ่อมอนิเตอร์หรือมีสถิติที่ดีรองรับนะคะอ่ะ ตรงนี้รอภาพนี้ ถ้าเกิดเนี่ยราคาขึ้นไม่ไหวจริงๆนะ แล้วทำภาพนี้เกิดขึ้น เราก็สามารถ sell ได้เช่นเดียวกัน แต่เราแค่รอให้ราคาแบบเฉลยก่อนนะว่ามีแรงขายบริเวณนี้จริงๆนะคะ อืม แต่เท่าที่ดูมุมมองแล้วมีโอกาสที่จะขึ้นมากกว่า หรืออาจจะย่อเพื่อขึ้นต่อก็ได้นะคะ ซึ่ง หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยจริงๆเขาก็มีการสร้างโซนไว้หลายจุดนะ มีจุดนี้นะคะ แล้วก็เป็นจุดข้างล่างนะคะ ที่เขาสร้างโซนทิ้งไว้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ได้ผ่าน เอ่อ supply สี่ ชั่วโมงจริงๆ การลงมาตรงนี้เราก็จะต้องมี confirming เช่นเดียวกันนะคะ อืม ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครมี อ่า ชุดความรู้พวก scalping หรือว่าสับไปไส้เนี่ยตรงบริเวณกรอบสีเขียวๆเนี่ยสามารถใช้ confirm ได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะใช้ คิว เอ็ม เช่นเคย อืม ตรงนี้เป็นของ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ คิว เอ็ม เราก็สามารถดูได้ตั้งแต่ time frame เล็กๆนะคะ สิบห้า นาที สามสิบ นาทีดูได้นะคะ ตรงนี้ถ้ามีเราก็จะ buy กัน แต่ถ้าราคานะคะสามารถที่จะทะลุ supply ตรงนี้ขึ้นไปได้นะ แล้วย่อลงมาเนี่ย ตรงนี้สามารถ pending buy ได้เลยนะคะอ่า นี่ให้เป็น เป็น trick ไว้เนาะ อย่างน้อยๆเขาควรที่จะต้องทำลายโซนตรง supply ให้ได้ก่อนนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือ ดี อี นะคะ ดี อี เนี่ยมีรอ buy กันหลักๆเลยก็คือถ้าเกิดเขาขึ้นไปเลยนะ รอ follow แต่ถ้าไม่ขึ้นนะคะ ลงมาดูก่อนว่าชนะ supply หรือเปล่า ถ้าชนะได้นะคะ Buy ได้ แต่ถ้าไม่ชนะมารอ confirm ตามกรอบตรงนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เราไปดู ยู เอส ร้อยกันบ้าง ยู เอส ร้อยนะคะ โอ้โห เมื่อวานนี้ก็ปิดแท่งเขียวคล้ายๆกับ ดี อี เลยนะคะ แข็งแรงมาก แต่เมื่อมาดูเทรนด์ก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยเป็นเทรนด์ลงมาแล้วนะคะ เรียบร้อย อืม จุดที่เขามาติดอยู่นะคะ ก็คือเป็นกรอบ demand สีเขียวๆนี้ อืม มาแตะแล้วก็ขึ้นเลย ถอยไปดูภาพใหญ่นะคะสำหรับ week เนี่ยก็จะคล้ายๆกับของ ดี อี เลยก็คือจะมีทั้ง demand ของ week แล้วก็แนวรับของ week เนี่ยส่งเขาขึ้นมานะคะ ก็คือมีโอกาสเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่า week เนี่ยเทรนยังคงเป็นเทรนขาขึ้น พอมาดู day นะคะ ตอนนี้ก็ราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นมานะคะ ขึ้นมาทดสอบกับตัว supply ของ day ซึ่งจริงๆ supply จะค่อนข้างกว้างนะ เดี๋ยวมันอาจจะไปตี supply ชัดๆใน time frame เล็กอีกทีหนึ่งนะคะ กรอบนี้มีโอกาสขึ้นมาตรงนี้ มาดู สี่ ชั่วโมงกันบ้างนะคะ สี่ ชั่วโมงเนี่ยก็เริ่มและเริ่มตีขึ้นได้นะคะ เริ่มกลับมาเป็นโครงสร้างของขาขึ้น นี่ตีขึ้นได้แบบนี้ แล้วก็ supply ล่าสุดนะที่เขามาติดอยู่เนี่ย ก็ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะโดนทำลายแล้ว นี่ supply กลุ่มนี้นะคะ เป็น drop base drop ถ้าตรงนี้คล้ายๆทรงตัวช่วงนี้เขาจะคล้ายๆกันนะคะ ถ้าเกิดเขาชนะขึ้นไปได้เนี่ยโหเราย่อ buy สวยๆเลยนะทุกคน แล้วก็จะมี supply รออยู่ก็คือไกลๆตรงนี้นะคะ อ่ะ มาดู หนึ่ง ชั่วโมงกันบ้าง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นจริงๆก่อนหน้านี้เขาเป็นขาขึ้นมานะ แต่เขาไปติด supply อันเนี้ยมีแรงขายค่อนข้างเยอะ ตนตบกลับลงมานะคะ แล้วก็พยายามที่จะไต่ขึ้นไปใหม่ ซึ่งตอนนี้เท่าที่ดูนะคะ หนึ่ง ชั่วโมงมีโอกาสบีบตัวเพื่อขึ้นต่อได้นะคะ ถ้าเกิดเขาเป็นภาพนี้นะ เราก็จะรอคล้ายๆ ดี อี เลยนะคะ ให้เขาชนะยืนแท่งเขียวๆตรงนี้เนาะ แล้วเราก็จะย่อ buy กันนะคะ จุ๊บ อ่า ตรงนี้นะ เราก็รอย่อ buy นะคะ สำหรับ ยู เอส ร้อย หน้าเทรด buy ก็ได้เปรียบ เริ่มได้เปรียบนะคะ แต่ถ้าไม่ผ่านนะ ตรงนี้ก็ยังมี demand ข้างล่างนี้นะคะ ที่เขาสร้างทิ้งไว้ตรงนี้ก็สวยนะ แต่จะค่อนข้างลึกนิดนึง แต่ก็มีโอกาสนะ ดูจากอดีตเขาเห็นไหมคะ ถ้าเกิดเขาจะเทเนี่ย บางทีก็เทเทเทลงมาเลยเนาะ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะคะ อันนี้มีราคานัยยะด้วยก็คือหนึ่ง หนึ่งหมื่นแปดพันนั่นเอง นี่เนาะ โอเค แล้วก็การ sell ก็เหมือนกับของ ดี อี นะคะ ถ้าจะ sell จริงๆเนี่ย แนะนำให้มี confirming นะ เพราะว่าโซนนี้เป็นการ test ครั้งที่แทบจะครั้งที่สามแล้วนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง ตรงนี้นับด้วยนะมาเฉียดนะคะ ก็เป็น สาม ครั้งแล้วนะคะ ทำให้โซนเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงแล้วนะคะ ฉะนั้นการ sell ต้องรอภาพ confirm เนาะ อืม อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับ ดี อี นะคะ แล้วก็จริงๆตรงนี้มี demand อีกชุดหนึ่งนะคะ แต่ตรงนี้จะเห็นว่าโดนทดสอบไปแล้วหนึ่งรอบ ถ้าเกิดใครอยากจะ buy ตรงนี้นะ ก็ต้องมี confirming นะคะ ใครมี scalping เนี่ยตรงนี้ก็น่าสนใจ แต่ถ้าไม่มีนะคะ รอข้างล่างสวยกว่าเนาะ วันนี้ให้ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ ยู เอส ร้อยและ ดี อี จะสังเกตเห็นว่าทั้งสองตัวเนี่ยโครงสร้างคล้ายๆกันในช่วงนี้นะ คือเขาไม่ได้คล้ายกันตลอดนะคะ แต่ว่าการเดินทางของเขาอะแค่ช่วงนี้เขาคล้ายกันเฉยๆ แต่ว่าในการเทรดแต่ละคู่ผลิตภัณฑ์เราก็แนะนำให้ดู pattern นะคะ ดูภาพที่เกิดขึ้นของแต่ละผลิตภัณฑ์แยกกันไปนะคะ เราจะไม่ bias ว่าเอ้ย ยู เอส ร้อยขึ้น ดี อี ก็ต้องขึ้น หรือจะต้องลงเหมือนกันนะคะ ฉะนั้น เนี่ยเราดูตาม pattern ที่เห็นของแต่ละผลิตภัณฑ์ไปเนาะ วันนี้ประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยววันจันทร์เรามาอัปเดตแผนกันต่อ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ในช่วงเวลาที่ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้น และก็เป็นที่สนใจของคนไทย ตลาดของทองคำมีความผันผวนของราคาสูง การมีความรู้ที่ถูกต้องจึงเป็นสิ่งสำคัญในการเทรดทองคำ Bravo Trade Academy เห็นความสำคัญในเรื่องนี้ เราจึงมีโครงการที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับการเทรดทองคำทั่วประเทศ โดยครั้งนี้เป็นโอกาสของคนหาดใหญ่และชาวภาคใต้ ที่จะได้เรียนรู้และเข้าใจตลาดทองคำอย่างลึกซึ้ง ภายในงานคุณจะได้เรียนรู้เรื่องต่างๆ ดังนี้ โซนทำเงินที่กองทุนใหญ่ๆ ใช้ในการเข้าเทรด Demand และ Supply Zone ที่จะสอนอย่างเข้มข้น การดูแนวรับแนวต้านที่แข็งแรง เคล็ดลับในการเลือกแนวรับแนวต้านที่ดีที่สุดในการเทรดทองคำ The Best คิว เอ็ม Zone พร้อมเคล็ดลับในการใช้ คิว เอ็ม เทรดทองโดยเฉพาะ พฤติกรรมของกราฟทองคำที่พบเจอและทำเงินได้บ่อยที่สุด งานนี้เราจะเริ่มต้นเรียนออนไลน์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า สิงหาคม และวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ที่โรงแรมต้นอ้อยแกรนด์หาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เราจะมีการเวิร์กช็อปทั้งวันโดยจับมือทำจริง คุณจะกลับบ้านไปเป็นเทรดเดอร์ที่เทรดทองคำที่เชี่ยวชาญแน่นอน ใครสนใจรีบทักหาแอดมินก่อนที่นั่งเต็มนะคะ